เมื่อคืนผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านดึกมาก เส้นทางนั้นเปลี่ยวสุดๆ ปกติก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว ยิ่งดึกยิ่งวังเวง พอใกล้ถึงทางโค้ง ผมเห็นด่านตรวจอยู่ลิบๆ แต่แปลกๆ ไฟมันสลัวหลัวๆเหมือนจะดับแหลมิแล ผมชะลอรถ เตรียมเอกสารให้พร้อม พอเข้าไปใกล้ ผมเห็นตำรวจยืนอยู่ ผมจำได้ว่ามีอยู่สองคน คนหนึ่งโบกให้ผมจอด อีกคนยืนเฉยๆ หน้าตาซีดๆ สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจสอบใบขับขี่หน่อยครับ ตำรวจคนแรกพูดเสียงแข็งขัง ผมยื่นใบขับขี่ให้ แต่สายตาผมเหลือบไปเห็นตำรวจคนที่ยืนเฉยๆ เขาไม่ขยับเลย เหมือนหุ่นขี้ผึ้ง ผมขนลุกซู่ ตำรวจคนแรกคืนใบขับขี่ให้ผม เรียบร้อยครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมรีบขี่รถออกมาอย่างเร็ว ไม่กล้าหันหลังกลับ พอพ้นโค้ง ผมตัดสินใจโทรหาเพื่อนที่ทำงานเป็นตำรวจ ถามว่าเมื่อคืนมีด่านตรงนั้นหรือเปล่า เพื่อนบอกว่าไม่มีด่านเลยช่วงนั้น แถมเมื่อวานมีข่าวตำรวจสองนาย โดนรถชนตายตรงโค้งนั้นด้วย ผมแทบช็อก นี่ผมเจออะไรมาเนี่ย อย่าประมาทนะครับ ขับรถกลางคืนต้องระวังให้ดี เรื่องแบบนี้อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้